10 เคล็ดลับแต่งตัวแบบนักธุรกิจมืออาชีพที่ใช้ได้ตลอดกาลนะคะ เทคนิคแรกเลยก็คือ การที่ใส่ชุดพอดีตัวค่ะ การใส่ชุดพอดีตัวเนี่ยมันจะทำให้เรามี power นะคะ แล้วก็ทำให้เราดูเป๊ะนะคะทำให้เราดูเรียบกริบโก้นะคะ การที่ดูเป๊ะการเรียบการโก้เนี่ยมันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งค่ะ ในเชิงธุรกิจเนี่ยพอเรามีพลังงานแบบนี้มันจะเป็นที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วมันจะทำให้ เวลาเราต่อรองอะไรเนี่ยค่ะ มันจะประสบความสำเร็จได้ง่าย ๆค่ะ เทคนิคที่2นะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรงผม ทรงผมที่ใช่เนี่ยนะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องตามแฟชั่น สิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของทรงผมกับสีผม เพราะว่าทรงผมกับสีผมที่ใช่เนี่ย มันจะเสริมบุคลิก แล้วทรงผมหลาย ๆ ทรงเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วอ่ะมันสามารถสร้าง personal branding ให้คนจำเราได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น ทรงผมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สร้างพลังอำนาจแล้วก็ อำนาจในการต่อรองในเชิงธุรกิจให้เราได้ค่ะ ส่วนเทคนิคที่ 3 นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ควรมองข้ามก็คือว่าเราไม่ควรจะใช้เสื้อผ้าที่มันมีแบบรุงรังนะคะ พวกลูกไม้ระบายโบอะไรแบบนี้ อันนั้นเอาไว้ใส่วันหยุดหรือว่าในงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่า แต่ถ้าเป็นในเชิงธุรกิจพูดถึงว่าเวลาเราทำงานหรือว่าเราที่จะต้องไปเจรจาธุรกิจอะไรแบบเนี้ย เวลาเราใส่เสื้อผ้าที่มันพอดีตัวแบบไม่เยอะเกินไป เนื้อผ้าที่ดีอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราดูมีพลังอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือในวงการธุรกิจเช่นกัน นะคะ ส่วน ข้อที่ 4 อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ แต่ว่าบางครั้งคนจะไม่ได้นึกถึง อันนั้นก็คือเรื่องของรองเท้า เพราะว่า รองเท้าเนี่ยค่ะมันเป็นการแสดงถึงรายละเอียดนะคะ แล้วก็ การเลือกรองเท้าในเชิงธุรกิจอะค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ รองเท้าในเชิงธุรกิจ ก็คือมันจะมี format ของมันก็คือว่าเป็นรองเท้าสีเข้มนะคะ แล้วก็ส้นสูงประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วไม่ควรเกินนี้นะคะ พวกที่เป็นเขาเรียกว่า stiletto หรือรองเท้าที่เป็นแพลตฟอร์มที่สูงมากๆแบบ 4 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้วเนี่ยไม่ควรใส่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ รองเท้าพวกนั้นมันจะถือว่าเป็นรองเท้าแฟชั่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พวกรองเท้าที่ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเดินง่ายสบาย แล้วก็มันจะทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยกลมกลืนดูเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็น เรื่องสำคัญในเชิงธุรกิจเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของการแต่งหน้าให้เหมาะสมกับ กาลเทศะแล้วก็โอกาสนะคะ อันนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ เวลาเราจะแต่งหน้าเนี่ยพยายามความเป็นมืออาชีพอะค่ะ มันจะต้องดูจากความเหมือนกับเป็นใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด ดูเป็นตัวของตัวเองที่สุด เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ว่า ในวันนั้นเนี่ยเราจะแต่งหน้าเพื่ออะไร เช่นสมมุติว่าคุณรับเชิญให้ไปเป็น guest speaker ต้องขึ้นพูดบนเวทีนะคะ แล้วก็เวทีมันจะอยู่ ไกลจากผู้ฟังอะไรแบบนี้ แล้วก็ ในเวทีนั้นอาจจะมีแบบ guest speaker สักแบบ 4 คน 5 คน 6 คนอะไรแบบนี้ก็คือหลายๆคนใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะคุณควรจะแต่งตัวหรือว่าเพิ่มการแต่งหน้าให้มันโดดเด่นหน่อย เพราะว่าระยะห่างระหว่างคุณกับผู้ฟังหรือผู้ชมมันไกลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลักษณะที่แบบเหมือนไปคุย business deal อาจจะทานข้าวกลางวันกับผู้ใหญ่หรือว่าไปพบกับบุคคลสำคัญ แล้วเป็นการพบแบบระยะใกล้อย่างเงี้ย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งหน้าหนาๆใส่ขนตาปลอมหนักๆ เพราะว่าอันนั้นนะคะมันจะทำให้ดูเหมือนกับบางครั้งอ่ะมันจะดูมีระยะห่างระหว่างคนที่เราคุยด้วยใช่ไหมคะ มันก็จะ ทำให้เราขาดความน่าเชื่อถือทำให้เราดูไม่เป็นกันเองเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็เทคนิคที่6นะคะ เทคนิคที่ 6 ก็คือการดูแลความเรียบร้อยในร่างกาย หรือที่เขาเรียกกันว่า grooming ค่ะ grooming เนี่ยเป็นการดูแลความสะอาดในตัวในร่างกายของเรานะคะ ตั้งแต่เรื่องของผม เรื่องของเล็บ เรื่องของผิวนะคะ แล้วก็ทุกส่วนของร่างกายเลย ยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องผมเนี่ย ก็ผมเราควรจะสะอาด ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยค่ะ ควรจะตัดเล็มอย่างสม่ำเสมอให้เรียบร้อย ผมเป็นทรงนะคะ แล้วก็ความสะอาดก็สำคัญนะคะ ถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่มันสีเข้มเนี่ยเรายิ่งต้องดูเลยว่า เรามีหิมะหรือว่ารังแคตกอยู่บนไหล่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ จัดการตัวเองให้เรียบร้อย กลิ่นปากนะคะ แล้วก็ถ้าเราเป็นคนที่ เป็นสิวนะคะ ผิวไม่ค่อยดี ผิวไม่ค่อยเรียบเนี่ย ควรจะหาวิธีแก้ปัญหานะคะ เช่นแบบไปหาหมอหรือว่าพยายามรักษาหรือว่าใช้เครื่องสำอางที่มันจะแบบว่ากลบเกลื่อนริ้วรอยอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นบุคลิกภาพ ซึ่งสร้างความน่าเชื่อถือในเชิงธุรกิจทั้งสิ้นเลยค่ะ เทคนิคที่ 7 ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับการ ความประณีตของการเลือกเสื้อผ้าเนื้อผ้าแล้วก็การตัดเย็บ ช่วงแรกๆเราพูดกันถึงว่าเราควรจะ ใส่เสื้อผ้าที่แบบมันเรียบๆไม่รุงรังใช่ไหมคะอันนั้นน่ะมันก็เพื่อประโยชน์ในการสร้างความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งแล้วก็ในเชิงธุรกิจเนี่ยคือคนทำงานน่ะไม่มีเวลามาเลือกเสื้อผ้าตลอดเวลาทุกวันหรอกดังนั้นมันก็อาจจะแบบเหมือนกับ dress code ของนักธุรกิจอ่ะเขาก็จะสร้างมาเพื่อที่จะแบบว่าคนทำงานจะได้ไม่เสียเวลาไง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันกับแบบเสื้อนะคะก็คือเรื่องของเนื้อผ้าแล้วก็การตัดเย็บเพราะว่าต่อให้เราจะมีแบบเสื้อที่ดีสมมุติว่าเราไปดูใน magazine แล้วก็เฮ้ยแบบเสื้ออันนี้มันดีจังเลยเราอยากได้แล้วก็ไปจ้างช่างตัด แต่ว่าตอนที่เราจ้างช่างหรือว่าเราเลือกผ้าค่ะเราไม่ได้เลือกผ้าที่มันเนื้อผ้าเหมาะสมกับแบบหรือว่าเราไปจ้างช่างที่ไม่มีฝีมือหรือว่าเราไปเลือกซื้อเสื้อผ้าที่แบบมันการตัดเย็บไม่ดีเพราะว่ามันราคาถูกแต่ว่ามันก๊อปมาอย่างเงี้ย อันเนี้ยตกม้าตายเลยนะคะ เพราะเสื้อผ้าเนี่ยยิ่งคือไม่ว่าต้นทางเขาจะสร้างแบบมายังไงแต่ถ้าเกิดฝีมือการตัดเย็บไม่ดีหรือว่าเนื้อผ้าไม่ได้เนี่ยยังไงชุดนั้นมันจะไม่มีทาง perfect ค่ะชุดนั้นจะไม่มีวันใส่ออกมาแล้วสวยเพราะว่า หลายครั้งที่เขาสร้างชุดจากหุ่นน่ะพอเอาเข้าจริงอ่ะคนก็ใส่ไม่ได้หรอกเพราะว่าคนมันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าใช่ไหมคะมันจะต้องมี การทำ pattern หรือการตัดเย็บที่มันมีรายละเอียดเพราะฉะนั้นใส่ใจกับรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเราจะ F เสื้อผ้าทาง เว็บไซต์ทาง IG ทางแอปอะไรก็ตามเนี่ยควรจะเป็นแอปหรือว่าเป็นร้านหรือเป็นยี่ห้อที่มันน่าเชื่อถือแบบว่า เราเองอาจจะเคยใส่มาก่อนแล้วหรือว่ามีชื่อเสียงว่าเสื้อผ้าเขาผ่านนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนซื้อเสื้อผ้าทางออนไลน์ก็เยอะมากแล้วก็ปรากฏว่าพอแบบรูปอะกับของจริงเนี่ยมันไม่ตรงกันใช่ไหมคะพอซื้อมาก็กลายเป็นแทนที่จะราคาถูกแทนที่จะประหยัดก็กลายเป็นเรื่องเสียเงินนะคะแล้วบางคนก็เสียดายตังค์ไงซื้อมาแล้วจะไม่ใส่ก็ใช่ที่ก็เอาไปใส่ปรากฏว่าพอเอาไปใส่แล้วเนี่ยทำให้บุคลิกภาพเสียรูปร่างดูน่าเกลียดไม่สวย อีกเรื่องนึงนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือว่าเราควรจะต้องดูดีแม้ว่าอยู่ในช่วงเวลาลำลอง หลายๆครั้งเลยนะคะบ่อยๆเลยแหละคนทำงานธุรกิจเนี่ยค่ะหรือว่าทำงานออฟฟิศอะพูดง่ายๆมันจะต้องมีการ outing กันใช่ไหมคะมีแบบว่าเหมือน meeting ประจำปีหรืออะไรแบบเนี้ยทีนี้ บางทีเนี่ยเราจะไม่ได้ทันระวังตัวคนส่วนมากจะระวังตัวตอนที่อยู่ในบรรยากาศการทำงานอยู่ในบรรยากาศห้องประชุมอยู่ในบรรยากาศการสัมมนาเนี่ยโอเคก็จะให้ความสำคัญแต่หลายๆครั้งอะค่ะบางทีเวลาไป outing หรือว่า ไปแบบสัมมนาไปประชุมของ ที่ทำงานแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นจัดตามรีสอร์ทจัดตามโรงแรมต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ก็ไม่ทันระวังตัวนะคะ แต่งตัวบางทีก็แบบเหมือนกับรู้สึกว่าเรามาพักผ่อนก็แต่งตัวเหมือนกับอยู่บ้านนะนุ่งกางเกงขาสั้นบ้างใส่เสื้อยืดบางทีก็ใส่สายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ระวังตัวนะคะแต่คุณรู้ไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยเจ้านายอาจจะหมายตาคุณอาจจะแบบเล็งคุณไว้ก็ได้ว่าอาจจะมองอยู่ว่า อยากจะเลื่อนตำแหน่งให้แล้วบางตำแหน่งเนี่ยมันบางทีเขาไม่ได้เล็งเราคนเดียวอ่ะมันอาจจะมีอยู่ 2-3 คนที่เจ้านายเขาเล็งแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเราไงใช่ไหมปรากฏว่าพอไป outing หรือว่าไปประชุมสัมมนาเจ้านายตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาใครไม่เอาใครเพราะว่าบางทีเขาจะดูจากบุคลิกของเราหรือความเป็นไปความเป็นตัวตนของเราเนี่ยตอนที่เราเผลอตอนที่เราแบบไม่ได้ทำงานอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่จะเห็นตัวจริงแล้วก็ตัวตนจริงๆมันจะออกมาดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นแม้ว่ามันจะเป็นยามลำลองนะคะยามไม่เป็นทางการแต่ว่าเราก็ควรจะดูแลบุคลิกภาพของเราด้วยถ้าเราทำมันบ่อยๆอะค่ะแล้วมันจะกลายเป็นความเคยชินนะคะแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบคือถึงแม้วันพักผ่อนเราก็อยากดูดีอะ มันดูดีได้อะนะคะเพราะว่าบางทีต่อให้เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะเราก็เจอคนรู้จักได้นะเทคนิคที่9นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สาวๆไม่ค่อยได้นึกถึงนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องประดับ ในทางธุรกิจเนี่ยค่ะระวังที่สุดเลยเครื่องประดับที่มันรุงรังหรือว่ามันชิ้นใหญ่เกินไปแล้วบางทีมันส่งเสียงดังด้วยหนวกหูนะคะอย่างเช่น สร้อยคอหรือว่าพวกตุ้มหูอะไรแบบนี้อันนี้ต้องระวังเลยทางที่ดีนะคะ ง่ายที่สุดเลยแล้วก็ safe ที่สุดเลยก็คือ ถ้าใช้เครื่องประดับอะค่ะก็ใช้พวกเครื่องประดับที่มันชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะไซส์แบบชิ้นเล็กไปจนถึงกลางใหญ่ๆนะคะแล้วก็พยายาม อย่าให้มันคือไม่ต้องเยอะชิ้นถ้าเป็นตุ้มหูก็คือแบบใส่ตุ้มหูคู่นึงนะที่มันไซส์ที่มันขนาดมันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะมันจะได้ดูเป็นมืออาชีพหรือว่าเข็มกลัดนะคะเข็มกลัดนี่แบบ safe ที่สุดเลยตอนหลังๆบีชอบใช้เข็มกลัดมากจากสมัยก่อนตอนที่อายุน้อยๆเนี่ยจะชอบสร้อยคอมากแต่สร้อยคอเนี่ยบางทีมัน คือสร้อยคอมันสวยนะแต่ว่าบางครั้งอะค่ะมันไม่สมบุกสมบันบางทีเราขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ใช่ไหมแล้วก็แบบบางทีมันเหมือนกับทำให้เราทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างอะ มันขัดขวางเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเข็มกลัดเนี่ยโอ้โห work มากเลยมันทำให้เราดูมีอะไรแต่ในขณะเดียวกันมันไม่ขัดขวางการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นตอนหลังบีจะชอบเข็มกลัดมากเลยค่ะ กับข้อสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่ 10 ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความยาวของกระโปรง เชื่อไหมคะว่าความยาวของกระโปรงเนี่ยมันสร้างความน่าเชื่อถือให้คุณได้ด้วย สังเกตไหมว่าถ้าเป็นเด็กจบใหม่ๆนะ เวลาเขามาทำงานเนี่ยส่วนมากเลยส่วนใหญ่เลยความยาวกระโปรงจะยังสั้นอยู่นะบางส่วนใหญ่บางคนก็แบบเหนือเข่า บางคนก็แบบ ครึ่งต้นขาเลยอ่ะคือสูงขึ้นไปอีกก็คือแบบสั้นมากใช่ไหมกับถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นคนทำงานมีอายุมากขึ้นมาหน่อย หรือว่าเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้บังคับบัญชาเนี่ย ก็จะใส่กระโปรงเนี่ย น้อยมากนะคะที่จะใส่เหนือเข่าส่วนมากเลยถ้าไม่ใส่ประมาณครึ่งเข่าก็อาจจะแบบยาวกว่านั้นติดเข่านะคะ แต่อันนั้นน่ะคือมันไม่ได้มีระเบียบในการที่จะปฏิบัติ แต่ว่าความยาวของกระโปรงอ่ะมันเป็นตัวสร้างความน่าเชื่อถือเหมือนกัน อย่างที่บีบอกอ่ะว่า ถ้าเป็นความยาวของกระโปรงที่มันคือมันสั้นมากหน่อยเนี่ยมันจะทำให้เราดูเป็นเด็ก พอเราดูเป็นเด็กมากความน่าเชื่อถือมันก็จะน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดคุณ แต่งตัวด้วย กระโปรงที่เป็นเหมือนกับกระโปรงสอบเงี้ยแล้วก็ความยาวพอเหมาะนะคะ อาจจะประมาณหัวเข่าหรือว่าอาจจะเลยมา แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงที่หัวปิดนะคะ มันจะทำให้คุณดูเป็น professional มาก การเป็น professional เนี่ยการเป็นมืออาชีพเนี่ยมันสร้างความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือก็เป็นตัวสร้างพลังอำนาจในหน้าที่การงานหรือว่าในการต่อรองของคุณเช่นกันนะบีเชื่อว่าถ้าเกิด ทุกคนเนี่ยเก็บรายละเอียดด้วย 10 เทคนิค 10 เคล็ดลับนี้ไปแล้วอะค่ะ มันจะทำให้คุณอะเป็นคนที่แต่งตัวในเชิงธุรกิจอย่างมีคุณค่านะคะ แล้วก็สง่างาม ขอบคุณนะคะที่ติดตาม Bspective จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ และจะนำเทคนิคในการแต่งตัวความรู้ดีๆ มาแชร์ให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ